สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ EA forex center dot com นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ในการลง Tick Data ใน MetaTrader ไฟว์ หรือ เอ็ม ที ไฟว์ กันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเปิด เอ็ม ที ไฟว์ ของเราขึ้นมานะครับ จากนั้นให้ไปที่ Symbol นะครับ สมมุติว่าเราจะ ติดตั้ง Tick Data ในคู่เงินหรือว่าในคู่ทองคำนะครับ ถ้าใน เอ็ก เอ็ม เขาจะใช้คำว่า Go นะครับ ให้เรากดตรงนี้ คลิกขวาหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ไปที่ Symbol นะ จากนั้นให้เรากดไปที่ Create Custom Symbol ครับ ให้เรากดเลือกตรงนี้นะครับ Copy From นะครับ ให้เรากดเลือก Go ไปหนึ่งทีนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ จะได้แบบนี้ จากนั้นนะครับให้เราดับเบิลคลิกไปที่ Symbol นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อใหม่นะครับ โดยผมจะใช้คำว่า underscore T D S นะครับ T D S ก็คือ Tick Data สูตรนะครับ ทริคนิดนึงนะครับ เวลาเราจะตั้งชื่อตรงนี้นะครับ เราไม่ควรเพิ่มตัวอักษรมากกว่า สี่ ตัวนะครับ เพราะว่าการเติมตัวอักษรเข้าไปมากกว่า สี่ ตัวเนี่ย จะทำให้เกิด Error ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ ตัว MetaTrader ไฟว์ เนี่ยมันจะดึงข้อมูลออกมาได้น้อยลงนะครับ เมื่อเราเติมเสร็จแล้วให้เราคลิกตรงไหนก็ได้นะครับหนึ่งที จากนั้นกดโอเคครับ ตอนนี้เราจะเห็นได้ว่านะครับ symbol ที่เราสร้างขึ้นใหม่เนี่ยจะอยู่ในตรงอยู่ตรง custom นะครับ ให้เรากดคลิกไปที่ symbol ใหม่ของเราหนึ่งทีนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรากดไปที่บาร์นะครับเราจะเห็นตรงนี้นะครับ จะเป็น เอ็ม วัน นะ เราเราจำเป็นจะต้อง import bar ที่ เอ็ม วัน เสมอนะครับ ให้เรากดไปที่ import bar นะครับ หนึ่งทีนะครับ แล้วก็ไปกด browse หนึ่งทีนะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปที่ data นะครับ folder data ที่เราเก็บเอาไว้นะครับ อของเราจะเป็น เอ็ก เอ็ม ใช่ไหมครับ เอ็ก เอ็ม ก็คือตรงนี้ จะเป็นคู่เงินทองนะครับ ทั้งหมด สาม ปีด้วยกัน ตรงนี้นะครับ ผู้ชมสามารถเข้าไปดาวน์โหลดฟรีได้เลยนะครับ ภายในเว็บไซต์ eaforexcenter dot com นะ Tick Data ของเราจะพิเศษกว่า Tick Data จากค่ายอื่นนะครับ ตรงที่ว่าเราจะมีการปรับ spread นะครับ ให้ตรงตาม โบรกเกอร์นั้นๆนะครับ ซึ่งจะได้ความสมจริงมากขึ้นเนาะเอาละครับ เมื่อเรากด คลุมดำไปตรง โฟลเดอร์ขอโทษนะ เมื่อเรากดคลุมดำไปตรงไฟล์ที่มี slash เอ็ม วัน เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด Open นะครับ ปึ๊บ ทีนี้มันก็จะดึงข้อมูลจากไฟล์ .csv ของเรานะครับเข้ามา เอ็ม ที ไฟว์ ของเราทันทีนะครับ ให้เรากดโอเค รอสักครู่นะครับทีนี้มันก็จะ ดาวน์โหลดบาร์มาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดโอเคไปหนึ่งทีครับ ยังไม่เสร็จเท่านี้นะครับ ให้เราคลิกขวาใหม่ที่คู่เงินโกอีกหนึ่งทีนะครับ ไปที่ Symbol แล้วก็ไปที่ Custom นะครับ ไปที่ ซี เอฟ ดี แล้วก็ไปที่ Spot Metals นะครับ ให้เรากดตรงนี้อีกหนึ่งทีนะครับ ไปที่ Tick นะครับ จากนั้นให้เรากด Import Tick นะครับ เมื่อกด Import Tick เสร็จแล้วเนี่ยให้เรากด Browse ทีนี้เนี่ยเราจะมาเลือกไฟล์ข้างบนตัวนี้นะครับ เป็นไฟล์ที่ไม่มี underscore เอ็ม หนึ่ง นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ เป็นไฟล์ที่ไม่มี underscore เอ็ม หนึ่ง นะครับ เรากดคลุมดำไปแล้วหนึ่งทีก็กด Open ได้เลยครับ จากนั้นนะครับเราจะกดไปที่โอเคนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับอาจจะใช้เวลา บ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ ไม่นานเท่าไหร่ครับ ถ้าจำนวนปีเยอะเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาที นะครับ แต่ว่า คลิปที่เราทำให้ท่านผู้ชมดูครั้งนี้เนี่ยใช้เวลาไม่นานนะครับ เดี๋ยวเราจะ speed up คลิปตรงนี้ กันครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เรารอมาแล้วนะครับ เมื่อมันโหลด Data ให้เราครบแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ให้เรากดไปที่โอเคหนึ่งทีนะครับ อ่ายังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จนะ เหลืออีกนิดนึงนะครับ ให้เราไปคลิกขวาที่เดิมอีกหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ไปกด Symbol อ่า จากนั้นให้ไปที่ Custom นะครับ แล้วก็ ซี เอฟ ดี เอส แล้วก็ Spot Metal นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้มันยังไม่ได้ขึ้นสีนะครับ ให้เราทำการดับเบิลคลิกไปหนึ่งทีเนาะปึ๊บนะอย่างนี้ เท่านี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ในการ import data เข้าสู่ เอ็ม ที ไฟว์ ของเรานะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กดโอเคนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ เวลาใช้งานนะครับ ให้เรากดไปที่ setting นะครับอ่าแล้วก็ไปที่ symbol นะครับ หนึ่งทีเนาะแล้วให้เราไปเลือกที่ custom นะครับ ซี เอฟ ดี เอส นะครับ แล้วก็ไปกดไปที่บวกตรงนี้นะครับ Spot Metal นะเราก็จะเห็น Data นะครับที่เป็นของ Tick Data ที่เราเพิ่งจะลงเมื่อตะกี้นะครับ ให้เรากดดับเบิลคลิกหนึ่งทีนะครับปุ๊บ ทีนี้เวลาเราทดสอบ EA ของเรานะครับ เราก็จะใช้ Tick Data ที่มีการเคลื่อนไหว every tick นะครับ ไปที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาเราเราจะก่อนก่อนที่เราจะทดสอบนะครับ ให้เรา กดตรงนี้นะครับ modeling นะครับ ก็คือให้กดตรงนี้นะครับ everything based on real tick เท่านั้นนะครับ เป็นการดึง every tick ของ real tick ที่ที่เราเพิ่ง import เมื่อกี้ไปนะครับเอานะครับ ก็ สำหรับการลง Tick Data ใน เอ็ม ที ไฟว์ ก็จะเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ ก็ยังไงขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามมาจนจบคลิปนะครับ ในวันนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ